สวัสดีครับพบกับเราช่องพ่อใหญ่กิ konpataiban ตอนนี้ฝน กำลัง จะตก นะครับ ฟ้าร้อง ครึมครึมครึม นะครับปีนี้แล้งจัด นะครับดูเมฆ น่ากลัวน่าสะพรึงกลัวมากครับลม กำลังมา น่าจะตกแรงหรือเปล่าต้องรออีกสักครู่นะครับ ตัวนี้น้ำที่รางน้ำรองน้ำกำลัง ไหลนิดๆนะครับ ก็มีความสวยงามด้วยครับดอกไม้ ครับกลัวๆเหมือนกันครับกลัวฟ้า แต่ก็อยากให้ท่านผู้ชม เข้ามาชมด้วยกันมาชมที่ชมช่องพ่อใหญ่กินะครับนี่ตอนนี้ ลมกำลังมาครับ ใบไม้ ยอดไม้ ครับต้องรอดูต้องรอดูสักครู่ครับว่าจะหนักไหม ตามธรรมดาที่บ้านพ่อใหญ่เนี่ยถ้าฝนตก ไฟจะดับนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ดับ หลอดไฟยังส่องสว่าง ตอนนี้กำลังเริ่มนะครับเริ่มจะหนักแล้ว ดูครับ ลมก็แรงมากเลยครับ ลมก็แรงมากเลย คิดว่าน่าจะครอบคลุม หลาย ตารางกิโลเมตรนะครับ ครับลมมาแรงมากเลยนะครับ ดูต้นไม้ครับ ครับต้อง ขอหยุด ไว้ก่อนแค่นี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ